Apple ปิดดีล ChatGPT นะครับ เตรียมนำ เอ ไอ มาใส่ใน iOS สิบแปด หรือว่า iPhone ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากที่มีข่าวลือเกี่ยวกับทาง Apple ว่า Apple เนี่ยจะพยายามปิดดีลเอา เอ ไอ เจ้าต่างๆมาใส่นะครับ เพราะว่าอย่างของ Samsung นะครับ ตอนนี้เขาก็มีดีลกับทาง Google ซึ่งนำ เอ ไอ จากทาง Google นะครับมาใส่ในมือถือ Samsung แล้วก็ทำให้มือถือ Samsung เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยค่อนข้างขายดีมากๆเลย ล่าสุดคือฝั่งของ Apple พยายามดีลทั้งดีลนี่นะครับจนมาได้ปิดดีลกับ OpenAI ซึ่งเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม เอ ไอ ที่มีชื่อว่า ChatGPT นะครับผมซึ่งโด่งดังที่สุดนะฮะ ณ เวลานี้นะครับข่าวลือจาก Bloomberg นะครับผมทางต้นทางก็มีการแจ้งว่าเนี่ยตอนนี้ เอ ไอ เอ่อ ChatGPT ได้ปิดดีลกับทาง Apple เรียบร้อยแล้ว และ Apple ก็เตรียมนำมาใส่ แล้วก็น่าจะเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดตัว iOS สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับผมในเดือนมิถุนายนนะครับ ปกติแล้วก็จะมีการเปิดตัว iOS ใหม่ๆนะครับทุกๆงานกลางปีหรือว่าเรียกว่างาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี นะครับและปีนี้ก็จะเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสี่ โดยที่น่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นกันนะครับ โดยข่าวลือก็เสริมเข้าไปอีกนะครับว่าตัวของ iOS สิบแปด เนี่ยจะมีการนำ ChatGPT เนี่ยมาฝังเข้ากับตัว Siri ซึ่งเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะของตัวของ iPhone นะครับผมผู้ช่วยอัจฉริยะตรงนี้ก็สั่งการด้วยเสียงนะครับ คราวนี้เนี่ยจะมี ChatGPT เข้ามาอยู่ในตัวของ Siri เข้ามาด้วยเลย และตัวนี้จะทำงานโดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับตัวของเซิร์ฟเวอร์หมายความว่ามันจะมีความปลอดภัยครับ มันจะทำงานผ่านตัวของชิป ซี พี ยู แล้วก็อยู่บนเครื่องสมาร์ทโฟนของเราเท่านั้น โดยปกติแล้ว เอ ไอ เนี่ยเวลาประมวลคำสั่งนะครับผมเขาก็จะส่งเข้าไปในผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วก็เข้าไปเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งมันอาจจะมีข้อมูลอะไรต่างๆที่หลุดรั่วไป หรือว่ามันไม่มีความเป็นส่วนตัวนะครับ ในของ Apple เนี่ยที่ดีลกับทาง OpenAI มาที่จะเอามาใส่ใน iPhone เขามีข่าวลือว่าจะเป็นการทำงานแบบ on device ครับ หรือว่าทำงานอยู่บนเครื่องมือถือของเราเท่านั้น หรือว่า iPhone เท่านั้นนะครับ โดยที่ข้อมูลเราก็จะไม่รั่วไหล แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าในฝั่งของ iOS สิบแปด ที่จะเปิดตัวมานะครับ จะทำให้บรรยากาศการที่ Apple เนี่ยมีภาพตอนนี้ว่าตามหลังฝั่งของ Android ตามหลังฝั่งของ Samsung ตามหลังฝั่งของ Google ในเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ตรงนี้กลับมาได้ แล้วก็ทำให้ยอดขายของตัว iPhone ในปีนี้จะเติบโตขึ้นได้อีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปีก่อนหน้านี้ในภาพรวมถือว่า iPhone ทั้งจีนเนี่ยก็ยอดขายค่อนข้าง drop ไปประมาณหนึ่งเลยนะครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามจะได้เจอข้อมูลใหม่ๆแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับฝากกดติดตามช่องอาตี๋รีวิวไว้ด้วยกันละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ